เฮ้ยทำไมวันนี้มีคนมาออกกำลังกายเยอะจังอะ
ก็เขารักสุขภาพกันไง
แล้วพวกเราไปไหนอีกคนน่ะ
ไม่รู้สิ
โอ๊ย ไปไหน ไปไหนของเขาอ่ะ เราไปก่อนดีกว่า เห็นปะทำไมน้ำทำไมน้ำมันถึงมีวงวงอ่ะ
มันเป็นคลื่น
เธอทำไมน้ำไม่เป็นวงอ่ะเฮ้ยเธอเห็นปลาปะ
ปลาน
กนก
เฮ้ยไหนนก
นู่น
ไหน ไหน
นู่น
พวกเธอ
อะไร
วันนี้มีของเล่นมานำเสนอ
ไหน
นี่ไง
ไหนดูซิมันเล่นยังไง เงี้ยเหรอ
จะบ้าเหรอ
อ้าวแล้วมันเล่นไงอ่ะ
เนี่ยเหรอ
โหพวกแกนี่บ้านนอกอ่ะ เคยรู้จักปะอันเนี้ยเป็นของเล่นวิทยาศาสตร์
ใช่เหรอ
มันเล่นอย่างนี้ แกดูนะ มันจะมีนกใช่ไหมและนี่กรงนะ
เออ
แกคิดว่านกจะไปอยู่ในกรงได้ไหม
ได้
หรอก
ไม่ได้หรอกมั้งโอ้ฉันว่านะแต่ฉัน
จะอยู่ได้ไง
อยู่คนละด้าน
โอ้โง่อะดูนะ เห็นไหม
โอ้
เป็นไง ฉันเก่งไหมล่ะ
ภาพลวงตา
อะไร
จะเก่งตรงไหนเลยไหนฉันลองมั่ง
อ่ะ ลองเล่นดู
เห็นปะฉันก็ทำได้เหมือนเธอนั่นแหละ แค่ฉันไม่รู้วิธีเล่นก็แค่นั้นเอง
ฉันก็ทำได้เนี่ย จอกจอก
ไป
เล่นอย่างนี้เหรอ อ่ะฉันทำได้เธออธิบายฉันฟังสิ มันเป็นได้ยังไง
เออทำไมมันถึงอยู่ในกรงได้อะ
อธิบายสิ
เดี๋ยวลองไปถามดรหมิวนะ เดี๋ยวฉันจะพาพวกเธอไป ปิ้งปอง
การที่เรามองเห็นนกในกรงก็เหมือนกับการที่มองเห็นคลื่นนิ่งหนึ่งลูกที่สวนกันในเสี้ยววินาที กลายเป็นภาพภาพเดียวกัน ส่วนนกในกรงครั้งแรกเรามองเห็น ภาพนก ครั้งต่อมาเรามองเห็นภาพกรงในเสี้ยววินาทีเดียวกันทำให้เรามองเห็นนกซ้อนทับอยู่ในกรง
นี่พวกเธอเข้าใจหรือยังที่ดรหมิวพูดอ่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมจะเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังถามใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มัน